บแรกและคงสุดท้ายอะ ยินดีด้วยนะเพิ่งรู้ว่าเธอจะแต่งงานปลายปีนี้ละหวังว่าคงจะเชิญฉันได้เป็นสักขีพยาน
แล้วเมื่อกี้กล่องครับโอ้โหแล้วตรงนี้โล่งโล่งโจ้งเลยนะ
ถ้าเธอไม่รังเกียจฉันอยากจะไปยินดีในงาน และ
เป็นลูกโซ่ครับ
ขอโทษที่ส่งจดหมายไปถ้าไม่บอกให้เธอรู้ชีวิตนี้คงจะเสียใจแค่เห็นเธอมีความสุขก็สิ่งเดียวที่ฉันต้องการลงท้ายด้วยปอลอว่ารักและห่วงตลอดกาล
ของอะไรอะเอ ชุดอะชุด
ลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง
ลูกโซ่ครับลากมาตรงนี้ครับเหมือนจะโล่งครับ จะหลุดหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปหาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรนะ โอ้แล้วหลังไล่ยิงแล้วเป็น KS มาอีกแล้วครับ สุดจัดประหลาดบอกครับ KS มาอีกแล้วครับ พยายามจะเอาอีกกล่องนึงครับ เอาเยอะด้วย จะเข้าพุ่มหรือเปล่าฮะ 4K ครับ
ลงข้างล่าง
ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ฮะโดนยิงหลังรัวๆครับแล้วเคสแบบกระจายมาแล้ว ไม่น่าไหวครับ สาลากไปได้แบบไกลเลยนะ แล้วผมหลุดด้วยแบบนี้ไม่มีสไนด์แน่นอนนะ เป็นลูกโซ่ครับกับ
อุ้ม
ลินคอนครับ
เราสกัด
เรียบร้อยครับแล้วเป็นเคสเตอร์กับเคสทอยครับ
ไปอุ้มดิ
คู่หูคู่หาก็มาอีกแล้วฮะ โอ้โหคู่หูคู่นี้ครับ บอกได้เลยครับ อาจจะไม่ได้แบบ ตัวตึงตัวโหดอะไรนะแต่เรื่องวิ่งจูกนี่ผมบอกได้เลยว่า ขอให้ไว้ใจฮะ วิ่งยาวๆตรงนี้มีท่อครับ เคสเตอร์ครับเคสทอยฮะ
ไปนะ
เสื้อแกงผู้หญิงผมละพี่เอ้าก็ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทิวครับ เอออย่าเพิ่งพูด
วิ่งยาวๆครับแบบนี้ โอ้แล้วเหมือนคู่หูคู่นี้เขาจะได้ไปอีกแล้วนะฮะ
แม่น้องเสียง
หลังโล่งๆโอ้โหวิ่งยาวๆสบายๆครับแบบนี้ คู่หูคู่นี้ครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับที่เต้ยจะไม่เก็บกล่องแล้ว
ไป
ทอยจะไม่ลากครับผม
ผมยิงแตก2ตัวครับ
เขาแบบคู่หูจัดอะคนนี้ หลุดเลยครับ
หยุดจริง
เออหลุดแล้วเรียบร้อยฮะยอดครับคู่หูคู่นี้ ถ้าสมมุติว่าแบบในเมืองมันมีแบบ มอบรางวัลอะไรเงี้ยผมจะมอบให้เลยนะคนนี้นะ พักไหมพี่วันนี้เหรอเดี๋ยวปล่อยให้ครบแหละใครจะเล่นก็เล่นนะ